กลับมาที่ขอนแก่นเราเกิดไฟไหม้รถไฟเนี่ยเกิดขึ้นเขาบอกว่าเกิดถังน้ำมันบริเวณเครื่องยนต์รถไฟท้องถิ่นรั่วปะทะความร้อนนะครับเกิดไฟลุกขณะรอเคลื่อนออกจากสถานีรถไฟขอนแก่น
ค่ะ
ผู้โดยสารตื่นวิ่งลงรถนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ก็เร่งดับไฟใช้เวลาไม่นานเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและขบวนรถไม่ได้รับความเสียหายว่างั้นนะครับ
อ๋อกำลังจะรอเคลื่อนออกจากสถานีนะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะเป็นคลิปวิดีโอของผู้ใช้
ครับ
Facebook ที่ชื่อว่าแพทสุพัฒน์ สุขน้อยนะคะแสดงให้เห็นภาพขณะมีการ จุดประกายไฟไหม้ที่โบกี้รถไฟขบวนหนึ่งโดยระบุว่าเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟขอนแก่นจากนั้นผู้โดยสารที่อยู่บนขบวนรถก็เริ่มวิ่งขนสัมภาระลงจากรถไฟขบวนดังกล่าวแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รถไฟนำถังดับเพลิงมาฉีดที่บริเวณไฟลุกไหม้เกิดกลุ่มควันจำนวนมากโดยคลิปดังกล่าวมีความยาวอยู่ที่1นาที21วินาทีเจ้าของคลิประบุว่านั่งกินกาแฟ แล้วก็ไฟลุกไหม้เฉยๆเลยอยู่ที่สถานีรถไฟขอนแก่นค่ะ
ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปเขานะมีภาพให้ดูด้วยนะครับทางด้านนายศัก รินทร์แสงรุนครับนายสถานีรถไฟขอนแก่นก็ได้ชี้ให้ดูร่องรอยของไฟไหม้บริเวณพื้นและก็รางรถไฟพร้อมเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟขอนแก่นจริงครับโดยเหตุเกิดเวลาประมาณ 13:50 น.ขณะที่รถไฟท้องถิ่นหมายเลข 432 สายขอนแก่นแก่งคอยกำลังจอดรถ รอผู้โดยสารบริเวณชานชาลาสถานีรถไฟอยู่นั้นโดยมีผู้โดยสารอยู่บนรถประมาณ 7-8 คนเท่านั้นเองครับจากนั้นน้ำมันจากตู้น้ำมันเครื่องยนต์ที่2ว่างั้นนะครับเกิดรั่วออกมาแล้วก็มาปะทะความร้อนบริเวณรางรถไฟครับเกิดประกายไฟแล้วก็ลุกลามขึ้นตามภาพนั่นแหละครับเจ้าหน้าที่รถไฟก็จึงช่วยกันดับเพลิงนะครับฉีดเพื่อดับไฟใช้เวลาเพียง3นาทีไฟก็ดับลงเบื้องต้นไม่มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บและส่วนของขบวนรถไฟก็ไม่ได้รับความเสียหายสามารถออกวิ่งต่อไปได้นะครับ
แหม
เดินดูอยู่ฮะครับพอดีน้ำมันที่มันรั่วออกมาแล้วก็คงสาเหตุน่าจะเป็นความร้อนมันก็เลยติดไฟครับ
อืมลุกมากน้อยแค่ไหนความเสียหายให้กับไหม
ลุกนิดเดียวนะก็ ไม่มีอะไรเสียหายมันจะแบบ ข้างนอกกับเครื่องเฉยๆพวกอะไรก็ปกติฮะ
อ๋อ แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันดับก็จบ
ก็ประมาณ3 นาทีครับเพราะก็หยิบเอาถังเคมีดับเพลิงมาฉีดก็ดับฮะแต่ว่ามันดูประกายไฟมันดูจะ
ใช่เพราะ
เยอะแต่จริงๆแล้วนิดเดียวเองฮะ
แหม